โคตรแย่เลยอะพี่ขัน แล้วพี่ขันรู้ปะว่าหนูทำไง หนูทักไปด่ามัน มันก็บล็อกหนู ตอนแรกหนูก็ว่าจะไม่อะไรแล้วนะ แต่เนี่ยมันสวมรอยเป็นหนูยังไม่พอ มันยังถ่ายรูปคุยอ่อยกับคนเข้าไปทั่ว
แนน คอมเมนต์เต็มเลยว่ะ
พี่ขันประเด็นก็คือมันมีคนคิดว่าเป็นหนูจริงๆไง น่าโมโหปะล่ะ แต่พี่ขันไม่ต้องเป็นห่วงนะ หนูคิดว่าหนูเอาอยู่ ตอนเนี้ยหนูโพสต์ลงไปใน Facebook ให้ทุกคนรู้แล้ว ยังไงมันก็ต้องหยุดแน่ ไว้เดี๋ยวหนูโทรไปบอกละกัน อืมบ๊ายบาย
นมหรือกระดานวะยืมไปโตคืนหน่อยได้ไหมครับ
ถ้าเป็นจริงคนโพสต์นี่โคตรแย่เลย
กล้าโชว์
พ่อแม่ไม่สั่งสอน
ตามซ่องดูสิอาจจะเจอก็ได้นะ พวกนี้คงแกล้งขายตัวชัวร์
มิจฉาชีพเยอะนะครับน้องมะแพง สมัยเนี้ยหากินกันบนโลกออนไลน์ระวังตัวด้วยนะครับ
หุ่นแบบนี้ยังจะกล้าโชว์
พ่อแม่ไม่สั่ง
เยอะนะครับน้องมะแพง
โตขึ้นหน่อยได้ไหมครับ
หุ่นแบบนี้ยังจะกล้าโชว์
นมหรือกระดานวะยืมไปโตขึ้นหน่อยได้ไหมครับ
พวกนี้คงแกล้ง
พ่อแม่ไม่สั่งสอน
พวกแก แชร์โพสต์ยังที่ลงเมื่อวานอะ
แชร์แล้วดิ ช่วยโพสให้ด้วยแล้วเนี่ย
แนน
ฮะ
แชร์ยัง
ยังเลยอะ
รออะไรอะแชร์ดิ แล้วก็ช่วยเราด่ามันด้วยนะ จัดมันหนักๆเลย
อืม
โหแนน นี่แกด่าแล้วเหรอ ปกติด่าเพื่อนแกยังด่าแรงกว่านี้อีก อย่าให้เจอตัวนะ หน้าจริงมันคงแย่มาก มันเลยอยากเป็นเราขนาดเนี้ย ไม่แน่นะ มันอาจจะเคยทำแบบนี้กับคนอื่น พ่อแม่ไม่สั่งสอน พ่อแม่มันจะรู้ป่าวะว่าลูกมันทำแบบเนี้ย
เฮ้ยพะแพง พูดแรงไปปะ แม่งด่าถึงพ่อแม่เขาเลย
เอ้า แล้วแกจะปกป้องมันทำไม
ฉันแค่ไม่เห็นด้วยอะ แกด่าลามถึงพ่อแม่เขาอะ แกจะด่าก็ด่าที่ตัวมันคนเดียวป่ะ พ่อแม่เขาอาจจะไม่ได้เกี่ยวด้วยก็ได้
หนูแอบคิดกับตัวเองมาตลอด ว่าหนูจะสารภาพกับพะแพงไปตรงๆดีไหม แต่สิ่งที่พะแพงพูดในวันนั้น มันทำให้หนูรู้สึกเจ็บ มันเป็นคำพูดแย่ๆที่ หนูรับไม่ได้ เพียงเวลาแค่ไม่กี่วัน จากความสุขเล็กๆที่ทำให้หนูชอบตัวเองขึ้นมา มันก็กลายเป็นความทรมาน ยิ่งพอได้อ่านข้อความที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องรูปร่างของหนูใต้โพสต์ของพะแพง มันก็ยิ่งทำให้หนูรู้สึก เกลียดตัวเองยิ่งกว่าเดิม อ้าวพะแพง ทำไมแกมองหน้าฉันแบบนี้อ่ะ มีเรื่องอะไรเปล่า
เป็นแกใช่ปะ
แกพูดเรื่องอะไรอะพะแพง
ฉันจำรูปนี้ได้ แกเป็นคนถ่ายรูปนี้วันที่เรานั่งทำการบ้านฟิสิกส์ด้วยกัน มีแค่แกคนเดียวที่มีรูปนี้แนน
แกไปรูปนี้มาจากไหนอ่ะ
ก็ไอ้ผู้ชายที่แกคุยด้วยอ่ะ มันแคปส่งมาขอโทษฉัน ขนาดคนอื่นเขายังรู้สึกผิดเลยแนน แล้วแก เคยคิดจะสำนึกบ้างปะ
แต่ แต่มันไม่ใช่ฉันจริงๆนะพะแพง
แกเลิกโกหกสักทีเถอะ มันชัดขนาดนี้แล้วอะ แกทำแบบนี้ทำไมวะ เราเป็นเพื่อนกันนะเว้ย ทำทำไม
แกฟังฉันก่อนนะพะแพง
แกจะโกหกอะไรอีก
พะแพงคือ
แกรู้ตัวปะ สิ่งที่แกทำอ่ะ มันโคตรทุเรศเลย เป็นอะไร มีปมเหรอมันทำไม กลัวผู้ชายไม่รักหรือว่าอะไรฮะ
ฉันขอโทษ ฉันไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้อะ
แกอย่างโง่ได้ปะ
แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เป็นเรื่องแบบนี้จริงๆนะพะแพง
แกไม่ได้ตั้งใจเหรอแล้ววันที่แกสร้างไอ้เขานั่นขึ้นมาแกไม่คิดเหรอแนน
ฉันขอโทษ
แล้วเรื่องมันจบปะ แล้วความรู้สึกเราอะแกจะรับผิดชอบยังไง คนตั้งเยอะตั้งแยะเขาคิดว่าเราเป็นแกแนน เขาเข้ามาคอมเมนต์ด่าเราดูถูกเราล้อเลียนเรา ทั้งที่เขาไม่รู้จักเราอะ
ฉันรู้ว่าที่ฉันทำมันผิด ไอ้คอมเมนต์พวกนั้นน่ะมันก็เหมือนด่าฉันเหมือนกัน ฉันเองก็รู้สึกผิดทุกวันนะ แกจะบอกทุกคนเลยก็ได้นะ ว่าฉันเป็นคนทำ ฉันยอมทุกอย่างอะ ฉันขอโทษนะพะแพง
ทำไมแกกล้าทำ แต่แกไม่กล้ายอมรับวะ ฉันไม่ทำร้ายเพื่อน เหมือนที่แกทำหรอก
เฮ้ยพะแพง แกดีดแนนออกจากกลุ่มเลยเหรอ มันแรงไปไหมแนนมันก็ขอโทษแล้วนะ
เราทนอยู่กับแนนไม่ได้จริงๆนี่เราก็ปราณีมาแล้วนะ เราอุตส่าห์ลบโพสต์แล้วก็ไม่บอกใครด้วยซ้ำว่าแนนมันเป็นคนทำอะ
แต่มันไม่เกินไปหน่อยหรอแก แค่นี้แนนมันก็รู้สึกผิดจะแย่อยู่แล้วอะ
แค่นี้มันยังน้อยไป มีคนตั้งเยอะตั้งแยะที่เขาเคยชอบเรา แล้วจู่ๆเขาก็มาเกลียดเราเพราะสิ่งที่แนนมันทำอ่ะ
แต่ส่วนใหญ่ผู้คนในนั้นของแกก็มีแต่คนที่แกไม่รู้จักนะ แนนมันสนิทกับเรามาตั้งนานอ่ะ แกให้อภัยมันบ้างก็ได้
ไม่ สำนึกผิดแค่เนี้ย มันยังไม่พอสำหรับเรา
หลังจากนั้น หนูสองคนก็ไม่ได้คุยกันอีก ประเด็นเรื่อง account ปลอมก็ค่อยๆเงียบไป เพราะว่า
ไหนดูดิ
มีประเด็นใหม่เข้ามาแทน
เนี่ยแม่มันจริงๆส่วนผู้ชายอ่ะเขาบอกว่าเป็นพ่อของเด็กม สามโรงเรียนเราเว้ย
เพื่อความชัวร์ไปถามเลยดีปะ
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
พะแพง นี่ใช่แม่เธอปะ
ไปเอามาจากไหน ถามว่าไปเอามาจากไหน ใครถ่าย
พะแพงแกใจเย็นก่อนนะ
คือเขาก็ส่งต่อๆกันมาแก แม่เราเห็นก็เลยส่งมาถามอ่ะ
โอ้สรุปใช่แม่เธอเปล่าคนนี้ ใช่เปล่า
พี่พะแพงคะพี่ช่วยไปบอกป้าพิมพ์แม่ของพี่ให้เลิกยุ่งกับพ่อหนูหน่อยได้ปะ
พะแพงพะแพง แกเป็นคนทำใช่ปะ จะแบล็กเมย์แม่ฉันเหรอฮะ
ใช่เหรอ พี่ไม่แหกตาดูบ้างอะว่าต้นตอมันหลุดมาจากไหน มันมาจากเพจที่เขาเกลียดพี่ และที่มันแชร์กระจายไปทั่วขนาดเนี้ย ก็เพราะว่ามันคือลูกแม่พี่ ไม่ใช่พ่อหนู
พะแพง
เรื่องนี้ทำให้พะแพงตกเป็นเป้าของทุกคนในโรงเรียน มีคนขุดเอาเรื่องนี้มาคุยกันในเพจกลุ่มคนที่ไม่ชอบพะแพง แล้วพะแพงคงทนไม่ไหว เลยโพสต์ status ว่า ไม่ได้มีใครอยากเป็นเมียน้อย โพสต์นี้มันทำให้ทุกคนมองว่าแม่พะแพงเป็นแบบนั้นจริงๆ
พะแพงไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้พี่ฟังเลย ทำไมพี่ไม่เห็น status เนี้ย
พะแพงคงซ่อนพี่ไว้อะค่ะ ตอนที่ยังสนิทกัน พะแพงทำบ่อย ถ้าเรื่องนั้นไม่อยากให้พี่รู้
ทำไมไม่เลือกที่จะบอกพี่นะ ไปโพสต์บอกคนอื่นทำไม ถ้าพะแพงบอกพี่สักนิดนะ พี่จะไม่ให้พะแพงแก้ไขปัญหาแบบนี้เลย
ตอนนั้นไม่มีใครเดาได้หรอกค่ะ ว่าพะแพงกำลังคิดอะไรอยู่ ไม่ว่าพะแพงจะทำอะไร ขยับตัวไปไหน ก็จะมีคนนำมาพูดในโลกโซเชียล ลามไปถึง Twitter
Twitter
ค่ะ คือมันมีแอคหลุมที่ชื่อว่า ก็จะบ่นเคป่ะ จุดประเด็นทวิตโจมตีพะแพง จากนั้นกลายเป็นว่ามีคนเห็นด้วยเต็มไปหมดเลยค่ะ
แล้วแนนรู้ไหมว่าใครเป็นเจ้าของแอคหลุมเนี้ย
หนูไม่รู้หรอกค่ะ แต่ที่แน่ๆ หนูว่าต้องเป็นคนในโรงเรียนแน่นอนค่ะ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปธีรตาจะเป็นประธานนักเรียนคนใหม่ของพวกเราอย่างเป็นทางการนะ